สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เหนื่อยหัวหมุนเลยค่ะ ไปปารีสมานะคะ ไปซื้อของที่ปารีสมาซื้ออาหารแล้วก็ ไปเลือกซื้อหนังนะคะ เป็นของขวัญที่คุณสามีให้มาค่ะ เนี่ยค่ะวันเกิดเดือนหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ก็คือไปเลือกซื้อด้วยกันมีโอกาสก็โอเคเนาะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู อันนี้เป็นของขวัญที่หมวยได้มานะคะ อันนี้เป็นลูกชายค่ะ
สวัสดีครับ
ลูกเลี้ยง เขาอยากดูด้วยนะคะ ว่าพ่อเขาให้ของขวัญอะไรมา C'est cuir de veau อันนี้เป็นหนัง หนังลูกวัวนะคะ พิมพ์ลายแบบโคโค่ค่ะ ก็คือเป็นหนังลูกวัวพิมพ์ลายคล้ายๆกับตัวโคโคดินเขาเรียกอะไรจระเข้อะค่ะ ดูนะคะ อันนี้จะแพงแพงกว่านะคะ จะเล็กกว่า จะได้จะผืนหนึ่งจะแพงกว่า ตัวนี้เป็นหนังวัว วัวแก่นะคะ เป็นสีแดงอย่างนี้นะ อาจจะได้สองผืนนะคะ ดูนะคะอเล็กซองเขาก็อยากเห็นนะคะ จะได้สองผืนมันสะท้อนแสงตรงนี้นิดนึงนะคะ สีแดงเพลิง C'est joli ou pas?
Ouais, c'est très très beau.
C'est lequel le plus joli? Ça c'est le vieux vieux vache. Le magasin des chutes, ouais, ça c'est le veau, c'est bébé.
Ça, c'est faux, ça. Euh, je préfère les motifs ici. Mais euh, là, il est, il est plus beau le cuir.
Ouais, le cuir, les qualités, il dit le cuir, il est plus beau.
Mais les motifs ici sont très beaux.
Ouais.
Ici, c'est un peu monotone. Ici, tu vois, c'est beau l'alternance.
Ouais.
Voilà.
Mais bon, la couleur c'est plus.
C'est Bordeaux.
Ouais. ผู้หญิงเขาจะชอบออกสีแดงนะคะ แต่ว่า quality ก็คือคุณภาพสีน้ำตาลตัวนี้มันจะดีกว่า เพราะว่ามันเป็นหนังลูกวัวค่ะ นี่ก็คือขอจบไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
Ah, d'accord.